เอาล่ะครับทุกคนพวกเราชิกกี้เอ็นเจนะครับวันนี้พวกเราก็มาเล่น map ผีใน Minecraft นะครับซึ่ง map นี้เขาบอกว่าเป็น map ที่น่ากลัวที่สุดและประเด็นคือพวกเราเป็น2คนที่กลัวผีมากๆ map นี้จะน่ากลัวสักแค่ไหนพวกเรา2คนจะเอาชีวิตรอดไปได้หรือไม่ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
เอาล่ะชิกกี้ฉันพร้อมแล้วกดเลยกดเลย
โอเคกดแล้วนะฮึบ
โอ้ยชิกกี้ ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยดูสิ
นั่นสินะที่นี่ดูน่ากลัวชะมัดเอาแหละเรามาเริ่มสำรวจกันดีกว่า NJ
มาเริ่มสำรวจกันเลยดูรอบๆแล้วโอ้ยชิกกี้
หามีอะไรเหรอเอ๊ะ
ดูนั่น
เฮ้ย
นั่นไงเจ้าตัวขาวๆนั่นคืออะไรอะฮะ
อ๋อรู้สึกว่านั่นจะเป็นคนสร้างแบบนี้น่ะ NJ แต่ประเด็นคือทำไมถึงโดนขึงไว้ท่านั้นล่ะน่ากลัวชะมัด
นั่นนะสิเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงสกายนี่นะ
ใครบางคนกำลังโทรหาฉัน
มีคนกำลังโทรมาชิกกี้เข้าไปดูกันเถอะ
ได้เลยเหมือนว่าเสียงจะมาจากทางนี้นะ NJ
นี่นะเหรอห้องนี้จริงๆด้วยเอ้ยกดรับไปแล้วอ่ะ
ฮัลโหล
Rose?
โรสนั่นเธอเหรอ
Hi, honey. How was your trip?
หวัด ดีที่รักการเดินทางเป็นยังไงบ้าง
Don't even ask.
อย่าให้ฉันพูดเลย
Thought it would never end, but yes,
ฉันคิด ว่ามันจะไม่มีวันสิ้นสุดซะแล้วแต่ในที่สุดฉันก็มาถึง
I am. And this house is
บ้านนี้มันสวยมากเลย
gorgeous. All tree
ทั้งต้นไม้และ
and the mountains in the background
ภูเขาที่ล้อมรอบพื้นที่นี้มันทำให้บ้านหลังนี้สวยขึ้นไปอีก
make it even more beautiful. How did you even find this house?
นี่คุณหาบ้านแบบนี้ เจอได้ยังไงกันเนี่ย
I bought it from a friend.
ผมซื้อมาจาก เพื่อนของผมอีกทีนึงเนี่ย
He bought it recently, but due to death
แต่ว่าเพราะ ภรรยาของเขาเพิ่ง
of his wife, he decided to sell it.
ตายไปเขาก็เลยตัดสินใจ
He sold
ขายให้ผม
it to me for half price.
ในราคาแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น
What?
ว่าไงนะ
His wife's dead?
ภรรยาของเขาตายอย่างนั้นเหรอ
Didn't I tell you?
นี่ผมยังไม่ได้บอกคุณอย่างนั้นเหรอเธอฆ่าตัวตายโดยการแขวน
The poor girl hung herself. The day before the accident, she complained to her husband that she felt she was watched.
คอตัวเองน่ะก่อนวันที่จะเกิดเรื่องขึ้นเธอ บอกว่าเธอรู้สึกเหมือนโดนมองอยู่ตลอดเวลาเธอคน
She obsessively
นั้นเป็นคนที่ชอบวาด
drew eyes on the walls, the floor.
รูปลูกตาแขวนไว้บน กำแพงและก็
But chill,
พื้นแต่เธอไม่ต้องห่วงนะเขาเก็บพวกมัน
my friend took care of
ไปหมดแล้ว
all gone.
ไม่ต้องกังวล
No need to worry about anything.
อะไรบ้านมันก็เหมือน บ้านใหม่ละตอนเนี้ย
The house looked like new.
Terrible.
ไหวนี่มันแย่มากเลย
He mentioned
ครั้งหนึ่งฉันเคยเจอสามีเขาที่งานปาร์ตี้เขาบอกกับฉันว่าช่วงนี้เธอเหมือนเป็นคนบ้าเลยแต่ว่าฉันว่านะฉันไม่คิดว่าเราอยากจะรู้อดีตของบ้านนี้สักเท่าไหร่หลังจากที่เราย้ายของเสร็จ
always been crazy. I don't this house the move
เราจะรีบลืมมันให้เร็วที่สุด
forget about it. Just don't mention it
แค่ห้ามบอกญาติๆเมื่อเขามา ถึงกันละกันเข้าใจไหมพวกเขาต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลยถ้าเขารู้เรื่องนี้
when they arrive.
No, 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 no.
อ๋อไม่ต้องห่วงผมไม่คิดจะบอกพวกเขาอยู่แล้ว
I didn't even want to.
Okay, baby, I have to go.
เอาล่ะ ที่รักผมต้องไปแล้วรถขนของมาถึงที่บ้านแล้วตอนนี้
The last truck arrived.
Okay, I'm leaving now.
โอเคผมจะออกไปเดี๋ยว นี้แหละ
I will be there in
ผมจะไปถึงที่นั่นภายในอีกประมาณ
3 hours.
3 ชั่วโมง
Alright, bye.
โอเคบ๊ายบายไว้เจอกัน
Bye.
จบแล้วเหรอ
I should be leaving.
เอาแหละ NJ เหมือนว่าเราต้องออกเดินทางไปที่บ้านหลังนั้นนะจากบทสนทนารู้สึกว่าบ้านนั้นน่ะจะมีผู้หญิงเคยฆ่าตัวตายมาก่อน
เฮ้ยฆ่าตัวตายเหรอแล้วเราจะไปทำไมกันนะเฮ้ยแล้วเป็นที่นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ที่นี่หรอก NJ ที่นี่มันบ้านของเราแต่ว่าเราจะต้องออกเดินทางไปที่นั่นตอนนี้เลย
โอ้ยโอเคโอเคไปก็ไป
เอาแหละเหมือนกับว่ากฎจะบอกให้เราตามดวงดาวสีเหลืองๆไปนะหน้าตาแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ใช่เจ้านั่นหรือเปล่านะ NJ
ไงใช่จริงๆด้วยเจ้านั่นแน่ๆเลย พวกเราต้องตามเจ้าแสงนี่ไปสินะ โอ้ยชิกกี้ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย อะ
I'm not going back here.
เหมือนว่าจะไปต่อไม่ได้แฮะ สงสัยคงต้องลง เดินดูรอบๆแล้ว
There is a chance someone can help me.
แหละ อาจจะมีบางคนที่ช่วยฉันได้ก็ได้นะ
เอาล่ะชิกกี้ฉันว่าพวกเรารีบลงรถกันดีกว่าไปสำรวจกันเผื่อจะมีคนช่วยพวกเราได้บ้าง นายแน่ใจเหรอว่าที่นี่คือที่เดียวกับที่ผู้หญิงคนนั้นโทรมา
หวายนั่นสินะน่ากลัวชะมัดเลยเอาแหละเราเดินไปดูทางนั้นกันเถอะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางเดินนะโอ้นั่นไงแสงดาว
โอ้ยใช่จริงๆด้วยตามมาแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยโอ้ยโดนผีเล่นงานแล้ว
ยังไม่ทันไรเลยโดนผีหลอกแล้วเอ็นเจ
เอ้ยเอ้ยไม่อยากเล่นแล้วอ่ะไฟกระพริบอ่ะเรารีบไปที่แสงนั่นกันเถอะ
ใช่จริงๆด้วยสินะโอเคไปกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยบรรยากาศวังเวงจังเลย
ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย
นั่นนะสิมืดก็มืด
เอาละไปกันต่อเถอะเอ็นเจ
ทางไหนล่ะเนี่ย
โอ้ดูสิตรงนั้นมีป้ายอยู่ด้วยแหละ
โอ้ยตาดีชะมัดเลยมีป้ายจริงด้วยชี้ไปทางนั้นน่ะ
แสดงว่าเราต้องไปทางนั้นสินะ
เฮ้ยไม่อยากเล่นแล้วอ่ะมันมืดอ่ะ
ไหวถึงจะมืดก็อย่าไปกลัวเอ็นเจถ้าเรากลัวผีผีก็จะไม่กลัวเราแต่ถ้าเรากลัวผีผีก็จะไม่กลัวเราเหมือนกัน
ไม่เห็นมันจะต่างกันตรงไหนเลย
ไหวช่างมันเถอะนะ
ว้าย
ไหวเมื่อกี้นี้มันเสียงอะไรนะเอ็นเจ
Someone is inside.
มีบางคนอยู่ในบ้าน
I should try to break down the door, but
ฉันคงต้องหาอะไรมา ทำลายประตู
without the right tool, I can't do it.
แต่ฉันจะทำไม่ได้ถ้าไม่มีอุปกรณ์ NJ เขาบอกว่าเราต้องหาของอะไรสักอย่างมาพังประตูน่ะเพราะว่าประตูนี้มันล็อกกุญแจอยู่เราคงต้องออกเดินหาของที่จะมาทำลายมันได้น่ะ
เฮ้ยงั้นไปทางนั้นแล้วกันทางนั้นไหมอ่ะ
ทางนั้นเหรอโอเคไปกันเถอะ
โอ้ยมันมืดอ่ะชิกกี้เฮ้ย ทางนั้นมีไฟอยู่ด้วย
โอเคไปทางที่มีไฟนะ
ฉันไม่อยากเล่นแล้วอ่ะกลัวผีอ่ะ
โถ่เอ็นเจเธอเป็นคนชวนฉันมาเล่นเองนะ
เฮ้ยนั่นชิกกี้
อะไรอะ
นั่นไง
โอ้มีดวงดาวสีเหลืองอยู่ตรงนั้นด้วยสิ่งนี้สินะที่เราจะเอาไปใช้ได้อ๋อมันคือขวานนี่เองเอาละฉันจะเก็บมันไป
แจ๋วเลย
ได้มาแล้วแขวน
โอ้ยแขวนอย่างใหญ่เลยอ่ะ
โอเคเท่านี้เราก็สามารถไปทุบประตูออกได้แล้ว
ชิกกี้รอฉันด้วยเฮ้ยโอ้นายนี่ไม่รอฉันเลยอ่ะยิ่งกลัวผีอยู่เนี่ยถึงแล้ว
เอาละนะ NJ
ทุบเลยลูกพี่ทุบเลยอย่างนั้นแหละ
โอเคประตูเปิดแล้ว
โอ้ยข้างในดูไม่มีอะไรเลยนะเฮ้ยเฮ้ยประตูประตู
เฮ้ยจริงด้วยประตูหายไปแล้ว
ตายแน่พวกเรา
โดนแล้วเราโดนเล่นแล้ว NJ
ผีหลอก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้นี้มันอะไรกันน่ะ
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันมีทางไปอ่ะชิกกี้รีบไปกันเถอะ
ไม่มีทางเลือกเราคงต้องไปต่อ
ฟังดูดีๆสิมันมีเสียงดนตรีด้วยนะ ฮึฮึฮึเห็นไหมเสียงดนตรีจริงด้วย
เฮ้ยเอ็นเจมีคนตะโกนว่าช่วยด้วยนะเดี๋ยวจะมาเต้นอะไรตอนนี้เนี่ย
ชึบชึบ ไม่ใช่เสียงเพลงเหรอ
เมื่อกี้นี้ฉันได้ยินเสียงคนบอกว่าช่วยด้วยนะ
ฉันก็นึกว่าเสียงเพลงอะ
เดี๋ยวนะเอ็นเจประตูที่เราเดินเข้ามามันหายไปแล้ว
อย่ามาล้อเล่นนะจริงด้วยไงตายแน่
ยังไงเราก็ต้องไปต่อสินะ
โอ้ยเอาก็เอาไปต่อก็ไปอันนี้เปิดได้หรือเปล่าอ่ะเฮ้ยไม่ได้
ประตูล็อก
งั้นลองทางนี้ละกันชิกกี้ตามมาแล้วเฮ้ยได้ยินอีกแล้วอ่ะเป็นเสียงคนขอร้องให้ช่วยจริงด้วยแฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเอ็นเจ
หาอะไร
นั่นมันคืออะไรอะที่หมุนๆอยู่น่ะเฮ้ย
ไหนอ่ะ เห็นแล้วเฮ้ย
โอ้โหหมุนติ้วรอเลยเราจะทำยังไงดีเนี่ย
คือว่าเชิญนายไปคนเดียวเลยนะส่วนฉันจะรออยู่ตรงนี้โอเคไหม
หลายแล้วทำไมให้ฉันไปก่อนเล่าเธอเดินไปก่อนเลย
โอ้ยก็ไปด้วยกันสิอย่าทิ้งกันได้ไหมเราฉันกลัวผีนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะก็มันเป็นทางเดียวที่เราไปได้นี่นะยังไงเราก็คงต้องไปแหละ
เฮ้ยเอางั้นเหรอไปก็ไปโอ้ยหมุนติ้วเลย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยที่นี่มันที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันนะเอ้ยรีบออกไปกันเถอะชิกกี้
เฮ้ยเอ็นเจรอฉันด้วย
แล้วไอ้ข้างหน้านั่นคืออะไรอ่ะ
เอ๋บอกฉันทีสิว่าข้างหน้านั่นน่ะคนใช่ไหมไม่ใช่ผี
ดูยังไงก็คนชัดๆเลยละมั้ง
ไหวเอาน่ะเอ็นเจเรายังไปต่อไหวแน่
งั้นนายก็นำเลยสิ
โถ่เอ้ยให้ตายเถอะก็ได้เดี๋ยวฉันไปเอง
สู้ๆนะ
สวัสดีครับคุณลุง อันนี้คุณลุงเป็นคนหรือผีครับขอโทษนะครับคุณลุงบอกผมหน่อยได้ไหมว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ พวกเธอยังไม่พร้อม เอ๊ะยังไม่พร้อมสำหรับอะไรอะ เขาคนนั้นจะมา ฮะ
ฮะใคร
ใครอะเขาคนนั้นคือใครหรอ
อ่ะ นั่นน่ะสิ
คุณลุงครับคุณลุง เอ๊ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ชิกกี้เฮ้ย
เฮ้ย
ลุงหายไปแล้วเอ้าลุงตายโอ้ my god มีดปักคาท้องเลยอะ
อยู่ดีๆลุงก็ตายเอ็นเจเรารีบออกจากที่นี่กันเถอะ
เฮ้ยไปเหอะไม่อยู่แล้วอะทำยังไงดีกลับรถแล้วชิกกี้
ไปเร็วเอ็นเจวิ่งเร็ววิ่งเร็วเฮ้ยฉันสะดุด นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยอยู่ดีก็มีคนตายเฮ้ยไปดีกว่าไม่อยู่แล้วเอ็นเจรอฉันด้วยเฮ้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 ยรอด้วยเอ็นเจรอด้วยไปไปไปขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยเร็ว
เร็วสิ เฮ้ยชิกกี้
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ประตูมันล็อกอ่ะเฮ้ยเปิดไม่ออก
ประตูรถ ประตูรถ มันถูกล็อกฉันไม่ได้ล็อกนะ
บ้าเอ้ยทำยังไงล่ะทีนี้เรากลับกันไม่ได้แล้วอ่ะ
แย่ละสินี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือน
โอ๊ย โอ้ยเจ็บจังเลยที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยเอ็นเจ
เอ้ ย เจ็บจังเลย
เอ็นเจเธอโอเคหรือเปล่าเอ็นเจ
โอ้ยหัวฉันปูดเลยอ่ะ
มีใครบางคนทุบหัวเราแล้วพาเราไปที่นี่นะสิ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
เหมือนมันจะเป็นเสียงวิทยุหรืออะไรสักอย่างนะ
ก็น่าจะใช่ละมั้ง
ทางข้างหน้านี่มันคืออะไรกันแน่
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าทางนี้มันคืออะไรอ่ะแต่ฉันว่าทางตรงมันน่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดนะ
นั่นสินะโอเคงั้นเราไปกันเถอะเอ็นเจ
เฮ้
เฮ้ย NJ ใจเย็นก่อนอย่าวิ่งสิถ้ามีตัวอะไรโผล่มาแล้วเธอจะทำยังไงเล่า
ไปเลยชิคกี้ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วอ่ะว้ายมาแล้วอุ้ยเร็วชิคกี้ลบลบลบ
โอ้ยนั่นไงฉันเตือนเธอแล้ววิ่งเลยคราวเนี้ยเอ้ยนั่นมันตัวอะไรแล้วนะ
มาแล้ว แม่จ๋า
หนีเร็วเอ็นเจ
ช็อกเลย โอ้ยกลับมาที่เดิมแล้วอ่ะ
เมื่อกี้นี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ็นเจ
ไม่อยากเล่นแล้ว ฉันว่าวันนี้เราเล่นกันแค่นี้เหรอไม่ไหวแล้วจะเล่นมากกว่านี้ฉันนอนไม่หลับแน่เลยอ่ะ นะโมตัสสะ
โถเอ้ยเรามาถึงขนาดนี้แล้วเอ็นเจไปต่อกันเถอะ
ก็ได้ก็ได้ลุยก็ลุยคงไม่มีตัวอะไรโผล่มาแล้วใช่ไหมอ่ะ
ก็ฉันเตือนเธอแล้วว่าอย่าวิ่งนะโถเอ้ยจะมีอะไรโผล่มาไหมเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะเอ็นเจนั่นมัน
ฮะ
กระดาษโน้ตนี่นะ
อ๋อจริงด้วยมีกระดาษโน้ตอยู่ตรงนี้เหมือนมันจะเขียนเอาไว้ว่า Music always pulls me out of the deepest pit เสียงเพลงดึงฉันออกมาจากห้วงลึกได้เสมออย่างนั้นเหรอมันหมายความว่าแบบนี้หรือเปล่าวะ
อ่ะก็อาจจะเป็นไปได้นะเหมือนว่าเสียงเพลงจะมาจากทางนี้นะเอ็นเจดูๆไปแล้วมันอาจจะเป็นเขาวงกตก็ได้นะเนี่ย
เขาวงกตอย่างนั้นเหรอโอ้ยของโปรดเลย
โอ้โหฉันว่าชัวร์แล้วแหละที่นี่มันเป็นเขาวงกตเอ็นเจจากตรงนี้ไปเราห้ามหลงกันนะเข้าใจไหม
โหยสบายมากอย่าห่วงไม่หลงหรอกแค่ตามเสียงเพลงไปใช่ไหมล่ะไม่ยาก
เหมือนว่าเสียงเพลงจะเริ่มใกล้ขึ้นแล้วนะเอ็นเจ
จริงด้วย
คงจะต้องเลี้ยวขวาตรงนี้เอาละเธอเดินนำไปเลย
ตรงนี้เหรอแน่ใจนะโหยเราก็เลี้ยวเลี้ยวตรงไหนอะชิกกี้โหยโหยชิกกี้นี่ประตู
เอ๋มีประตูอยู่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอแปลก่มากเลยฮะนี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
ใช ฉันว่าเจ้าเนี่ยต้องทำให้พวกเราอะตื่นจากห้วงลึกแน่ๆเลย
งั้นเปิดเลยเอ็นเจ
จัดไป
เฮ้ยอ้าว
โอ้ยหัวใจจะไหว
อ๋อ
โอ้ย
ตกลงมาที่ไหนกันล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิเหมือนกับว่าให้เราเดินตามทางไปอย่างนั้นแหละ
เอ๊ะ เราตกลงมาจากด้านบนเมื่อกี้นี้แล้วก็เอ๊ะ
เฮ้ย
มีประตูอยู่ตรงนั้นเอ็นเจ
ประตู เฮ้ยแล้วชิกกี้แล้วฉันอยากออกไปจากที่นี่จะแย่อยู่แล้ว
มีอะไรหรือเปล่าเอ๊ะ
เฮ้ย
ตรงนั้นมีลูกศรชี้ให้ย้อนกลับไปอย่างนั้นเหรอ
เอางั้นก็กลับ
เราลองเดินเข้าไปดูก่อนไหม
หอยจะเอายังไงกันแน่เนี่ยโถเอ้ย
เฮ้ยเอ็นเจไม่นะเอ็นเจล่วงลงไปข้างล่างฉันต้องกระโดดตามลงไปแล้วเอ็นเจ
เฮ้ยชิกกี้ตกใจหมดเลยนึกว่าจะอยู่คนเดียวซะแล้วดูบนกำแพงนั่นสิชิกกี้
เฮ้ย ฉันคือคุณอย่างนั้นเหรอ
ใช่มันเขียนไว้แบบนั้นน่ะ
ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ยเอ๊ะเฮ้ยนี่มันรูปลูกตาเหมือนบทสนทนาในตอนแรกเลยเอ็นเจที่ว่าผู้หญิงที่ตายชอบวาดรูปลูกตาเนี่ย
อย่าบอกนะว่า
เอาแหละนี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วเธอเดินไปก่อนเลยแล้วกันเอ็นเจเฮ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะตกใจหมดเลย
มีอีกเหรอเนี่ย MU I am you แล้วก็รูปลูกตา
เต็มไปหมดเลย
ลูกตาเต็มไปหมดเลยแต่ในบทสนทนาบอกว่าเอารูปออกไปหมดแล้วนี่นะ
นั่นน่ะสินะหมายความว่าไงกันเนี่ย
แล้วนั่นมันคือรูปอะไรกันนะสี่เหลี่ยมอย่างนั้นเหรอลูกตานี่ก็ทำอะไรไม่ได้รูปนี่ก็กดไม่ได้นี่นะ
งั้นเราลองไปเดินสำรวจกันเถอะชิกกี้มันต้องมีอะไรบางอย่างเฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ
เฮ้ยฉันไม่รู้ มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวนะ NJ
ฮะ
รูปกับตัวหนังสือ
รูปเหรอ ตัวหนังสือ
หายไปจากกำแพงแล้วไม่ใช่แค่อันเดียวแต่มันหายไปหมดเลยนี่นะ
เฮ้ย จริงด้วยหายไปหมดเลย
มีประตูโผล่มาอย่างนี้คงไม่มีทางอื่นแล้วแหละ NJ
เปิดแล้วนะ
เป็นไงบ้าง
ทางสะดวกไปแล้วชิกกี้ตามมา มาเร็วมาเร็วเฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้วโอ้โหแย่ละสิไฟกระพริบ
เฮ้ยอะไรอะฉันบอกอะไรไม่เห็นเลยอะชิกกี้
เอ๊ะมีลูกศรโผล่มา
โอ้ยลูกศรนี่มันคุ้นๆนะแต่ว่าหมายความว่าไงอะโอ้เดี๋ยวนะมีวิทยุอยู่ตรงนี้อะชิกกี้
ไหนลองฟังดูสิ
โอ้ยชัดเลยฉันว่ามันน่าจะเป็นรหัสอะไรบางอย่างนะ
แต่ฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยล่ะฟังอีกรอบได้ไหม
ได้เซ่
Right up left left right left ขวาขึ้นซ้ายซ้ายขวาซ้ายมันหมายความว่ายังไงกันน่ะ
ว้าวชิกกี้ฉันเดินมาถูกทางซะด้วยดังติ้งเลย
ว่าไงนะเธอรู้แล้วเหรอว่ามันหมายความว่ายังไงน่ะ
ฮ่าฮ่าก็ใช่นะสิผีโคนันเข้าสิงฉันแล้วก็แค่เดินไปตามที่มันบอกเอาไว้ในวิทยุแค่นั้นเอง
เหมือนว่าเธอจะถูกนะ NJ เจ๋งเลยเธอสามารถผ่านคำใบ้มาได้
อ๋อเอาจริงๆก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะแค่วิ่งวิ่งมั่วไปเท่านั้นเองอะ ว้าวชิกกี้นี่ตรงนี้มีรูปอะไรแปลกๆอยู่ด้วย
รูปวาดของประตูห้องอย่างนั้นเหรอ
ประตูห้องเหรอ
ไหนฉันขอดูชัดๆหน่อย
ดูเลย
เอ๊ะรูปนี้มันเหมือนกับช่องพวกนี้เลยนี่นะนั่นอาจจะหมายความว่าจะต้องมีประตูอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่นี่
ใช่แน่ๆเลยช่องไหนกันนะ
เฮ้ยนั่นไง NJ ประตู
ไงประตู
เอาละไปกันเถอะ NJ Let's go
ไป let's go เอาละนะนายพร้อมยังเปิดแล้วนะ
ลุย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 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยชิคกี้
เดี๋ยวนะประตูหายไปอีกแล้ว NJ งานเข้าแล้ว
ชัดเลยโดนผีหลอกแน่เลย
จังหวะนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ววิ่งสำรวจเลย
เฮ้ยทำไงดีทำไงดีเฮ้ยไม่มีทางออกเลย
เอ๊ะ ทางตันจริงๆแงแย่จริงๆแล้วสิ
ทำยังไงดีกันล่ะเนี่ยเฮ้ยตายแน่พวกเราจะไม่อยากติดอยู่ในนี้โอ้ยชิคกี้ตรงนั้น
Crouch มันบอกให้เราย่อตัวลงอย่างนั้นเหรอ
ย่องั้นเหรออาชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมืดตึ๊บเลยโอ้สว่างเฮ้ยเฮ้
เหมือนกับว่าถ้าเราย่อแล้วเราจะเห็นทุกอย่างเป็นสีดำแฮะ
ยโอ้ยมืดตึ๊บเลยโอ้ยคอยยังชั่วเฮ้ยมืดมืดอ่ะโอ้ยสบายใจเฮ้ยผีหลอกแล้วเฮ้ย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 นี่นายจะเล่นนักหนาเนี่ย
โทษที NJ
โถเอ้ยคนยิ่งกลัวผีอยู่
เอาแหละงั้นถ้าเรานั่งแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอ๋อนั่นไงมีแสงอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยเฮ้ยถูกว้ามาที่ไหนอีกแล้ว
เฮ้ยชิกกี้นั่นมันคนใช่ไหม
เอ๊ะดูแล้วไม่น่าจะใช่คุณลุงแล้วก็อีกอย่างไม่น่าใช่คนด้วยเอ็นเจ
อย่าบอกนะว่า
วิ่งมันบอกให้เราวิ่งเอ็นเจวิ่งเร็ว
วิ่งเหรอวิ่งเออเราวิ่งทางไหนอะ
ลูกศรบอกให้เลี้ยวขวา
ขวา
เฮ้ยแย่แล้วมันตามมาแล้ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ว้ายบอกขวาไปซ้ายบอกขวาไปซ้าย
เฮ้ย